ว่าโยมจะฝากมาในโบสถเลยว่า แต่ถึงโยมจะกลับจะมีคนไม่มีคนพระก็จะทำหน้าที่ สวด พิธีทำพุทธาภิเษกจนจบ โดยไม่มีการนับฉันตั้งแต่ประการใด เพื่อจะ พุทธาภิเษกวัตถุมงคลนี้ให้เข้มขลังให้มีพลัง ญาติโยมนำไป จะได้ผลตามที่ญาติโยมปรารถนา นี่ฉะนั้นบรรดาญาติโยมสาธุชนจะจับจองวัตถุมงคลให้กับตัวเองร่วมกัน
ไม่มีเลยครับ
พระบูชาได้ในขณะนี้ก็มีเป็นบางรุ่น หรือบางรุ่นที่ขาจองโยมก็จองเอาด้วยกัน อย่าน่าเสียดายเพราะว่าคนจะไม่ได้เข้ามาร่วมพิธีด้วย แล้วก็มีชุดสร้อยห้อยคอ นี่เห็นไหมคนมีบุญอย่างคนมียามีคอ อย่างหลวงพ่อโตหลวงพ่อสัญญา ธรรมสุโธวัดบางนางแก้วฝากมาให้ด้วย โอ้ยชื่นใจจริงๆแล้วก็บอกว่าบุญสำคัญ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเมื่อสักครู่นี้
เงยหน้าหน่อยครับเงยหน้าหน่อยครับ
ก็นำพระขุนแผนมาให้ชุดเห็นไหม
นั่นแหละ
เราก็ยังหวั่นหวั่นใจบนโบสถเสียงก็เพราะรูปร่างก็ดี หลวงพ่อบอกให้ขุนแผนมาอีกแต่เดี๋ยวทำหน้าที่อยู่ได้นะ
เข้ามาเข้ามา
หลวงพ่อบอกเป็นพระเมตตาโยมไม่ใช่เป็นพระเจ้าชู้ โยมก็ คิดอายุไปอีกนะ อนุโมทนาสาธุขอกราบขอบพระคุณความเมตตาของหลวงพ่อคงหลวงพ่อสัญญา
เอ่อพุทธังเอาตังใส่ย่ามทำบุญสร้างโบสถ์นะจ๊ะน่ารัก
ธรรมสุโธวัดบางนางแก้ว นะความศักดิ์สิทธิ์อย่างสูงเลยทีเดียว
เอาพุทธังธรรมังสังฆังเอาตังใส่ย่ามนะจ๊ะ
แถวในโบสถ์
หลวงพ่อหลวงพ่อเปี่ยม
ใบหนึ่งให้หลวงปู่ ใบหนึ่งให้หลวงปู่เจิมจ้ะอีก
ที่ศรีสะเกษหลวงพ่อสุทัศน์
ฮะ
ใบหนึ่งก็ใส่
เดี๋ยวน้อง
เดี๋ยวญาติโยมก็ถามหาอีก
เอ๊ะใส่ใบผิดหรือเปล่าอ่ะ
แต่ก็ถามผมก็โอสถถามดู
ให้ ส่งให้ถึงที่ เดี๋ยวแป๊บ
แล้วก็ ของที่ระลึกเป็นรูปของหลวงพ่อเลยให้ระลึกใจด้วย
แกล้งหรือเปล่าโยมนั่นน่ะ
เดี๋ยวจะไปเก็บไว้ที่บูชาที่บ้านก็มีครบเลยบูชาก็เหมือนกัน อ้าวบรรดาญาติโยมสาธุชน
หลวงปู่จะเหนื่อยแล้วมั้งเนี่ย
ก็ยังกลับบ้านไม่ได้อยู่ช่วงเดินวันถ้ายังไงถ้าจะอยู่ก็นั่งเลย
เอาไปเสี่ยงโชคเอานะครับ
ตอนนี้ คณะสงฆ์ทางวัดขุนพระก็พร้อมแล้วเหมือนกัน
ครับ
อันไหนให้เจิมก็บอกหลวงปู่นะครับ
พระเถรานุเถระพระผู้ใหญ่แล้วก็พระสงฆ์ประจำที่ตอนนี้ก็รอแต่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย
เราทำบุญไม่มีการเรียกร้องนะครับนะสร้างโบสถ์นะครับ อ่าโอเคจ้าหนูว่าเออ